อันนี้ไม่เขาแล้วไม่ได้หมด
สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมมาตัด อ่า ไม้ข้าวหลามเนาะครับ มากับเมียเนาะ เมียพามาตัดเนาะ ขอเพิ่นไว้บ่แม่นของเราดอก ขอเพิ่นไว้ <laughs> ผมจะไปเผากินมื้อแลงเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไม้ข้าวหลามไม้แบบใด แบบใดเฮ็ดข้าวหลามได้ แบบใดเฮ็ดบ่ได้ แม่บ้านเราสิพาไปเบิ่ง โอ้ ชันคักว่ะ สิลงได้บ่น้อ เอ้า เขาเจ้าเจาะเฮ็ดหยังนี่ มันเป็นอิหยังนี่
ก็เอานอนไม้
อิหยังเกาะ
นอนไม้โมห่อ
หนอน ป๊าด เขาเจ้ามาเอาหนอน เดี๋ยวนี้มันเบิดฤดูไปนี่
หมดแล้วมันบ่มีหน่อไม้แล้ว
เบิดฤดูแล้ว ปีหน้าครับ ปีหน้าผมสิพามาหา แต่ผมก็บ่เคยกินเดะ มันมีแนวใดผมก็บ่เคยหาดอก เดี๋ยวผมสิให้เพิ่นพามาหาเนาะ ปีหน้าเนาะ จั่งว่ากัน ปีนี้เบิดฤดูแล้วว่าซั้น ตัดลงมาทั้งเหลี่ยม โอ้ เสียดายไม้ไผ่เด้วะ
ได้ยังเขาแม่มเจาะเนาะ
มันมีก่อเดียวบ่ นี่ครับ นี่ละไม้ข้าวหลาม มีก่อเดียวได้ ได้จักหน่อนี่ ได้จักหน่อนี่ ฮะ
หลายหน่ออยู่
ได้สามหน่อ สามหน่อที่ยังอ่อนโอ้
หนึ่งสองสาม
หลายอยู่ โอ้ ข้างล่างก็แม่น หุ่นก่อข้างล่างหุ่นก็แม่น
ห้ามีห้าหน่อ
โอ้ หลายอยู่เอา
มีหกหน่อ
แล้วพวกนี้ พวกนี้เฮ็ดบ่ได้บ่นี่พวกนี้เฮ็ดข้าวหลามได้บ่นี่
เจ็ดหน่อ อันใด
นี่แหละ
อันนี้บ่ได้แล้วมันบ่แม่นไม้ของมัน
แม่นบ่
อันนี้บ่แม่นไม้ข้าวหลามอันนี้อันนี้ข้าวหลามของแท้เนี่ย
อืม อันนี้ไม้ข้าวหลามของแท้
เนี่ย เปลือกมันจะเป็นแดงๆอันนี้มัน
ไหนไหนไหน
สีอันนี้จะเป็นแดงๆ มันก็จะมีไข่น้อยๆเห็นบ่
ไป ไปตัด
เอาแล้ว
หักเลยเหรอ โอ้หักเหรอ
บ่ได้เอายาวปานนั้นมันบาง
บ่ได้เอายาวปานนี้บ่
ถ้ามันถ้ามันบางแล้วมันก็กินบ่ได้คือเก่า
ตัดง่ายครับไม้นี่เกิดห่างกันไหม <laughs> นี่มันเกิดบ่ทันบ่ปีใดคนก็มาตัดกินบ่ <laughs> เบิ่งต่อมัน
หวานผลว่า กล้องเหรอ อืมเขาไปเอาแอะ นี่นั่นแหละ
อันนี้เป็นข้าวอิหยังก่อนเนี่ย
ข้าวกำ
ข้าวก่ำ
ข้าวกำแต่เป็นข้าวไร่บ่แม่นข้าวนา
เป็นข้าวไร่
แม่น
อืมสีงามอีหลี
ติดตามกันไว้เด้อปีหน้าจั่งสิได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าปีนี้มันหมด
อันใดเขาเจ้าเฮ็ดปีนี้บ่นี่หรือจั่งใดนี่
ปีนี้ปีบางปีนี้แหละเขาแต่ว่าเก็บเกี่ยวแล้วแล้ว
อืม อันขาวๆนี่เด้ทีนี้
อันนี้ก็ข้าวไร่คือกัน
อ๋อ
ข้าวไร่คือกันแต่ว่าอันนี้เป็นข้าว คนละอย่างแต่หอมหอมเดะ
อืม หอมหอมหอมอีหลีดมเบิ่งแล้วว่าหั้น
ข้าวเหนียวคือกัน
เฮ็ดจักบั้งนี่เราว่าสิเฮ็ด
มีแต่ หาบ้างแหละ
ห้าบั้งก็พอแล้วแต่ว่าบั้งบักใหญ่ป๊อดทั้งใหญ่ทั้งยาว บั้งบักใหญ่บักยาวเลยเดี๋ยวนี้
อันนี้บ่คือข้าวนาเดะข้าว
<laughs> สูตรพิเศษเนาะ
ข้าวอันนี้ปีปีหน้าตั้งแต่อัน
ผมก็สิใส่ถั่วดินนำ
ผสมกันจะได้ออกมาเป็นสีดำหมดเด้อ ย้านบ่พอล่ะ สามห้ากระบอกนั้นบ่พอแน่นอน วิธีของไทยใหญ่ของแนวนี้ ป๊าดมาเข้าหลายบาทแท้
พ่อไปนี่ เรียบร้อยแล้วครับฐานเฮา ที่นี่ผมก็จะเขาก่อไฟ ฐานผม มองว่าง นี่มองว่างผมผมก็ได้ได้เล่าผามาเนาะก็กี่ได้เอาได้ละได้เล่าผาง่ายๆผมก็ ภาพนี้ บางคนลามผมก็สิว่างขันเลยเวลาไฟเป็นฐานผมผมก็จะเคลียร์เคลียร์เคลียร์เข้ามาเนาะ เดี๋ยวผมก่อไฟก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ อันนี้เขาเรียกไม้อะไรครับที่จับอยู่นะครับ
ฮะ
เขาเรียกไม้อะไรครับเนี่ยที่จับนะ
ไม้แปลก ไม้แปลกแปลกจังไดเตี้ย เดี๋ยวผมจะเบิ่ง
เฮ้ยพี่เขาไม่กินพี่เหรอ
ไม่ได้กินอันนี้เอาน้ำลายใส่ถ้าไม่ไม่ใส่น้ำลายไม่ติด
<laughs> อ๋อ จริงเหรอพี่อ๋อ
อืม จังได จังได จ้ามันเหลือ อืม
ไม้แบบนี้ในทางภาคอีสานมีมีไหมพี่
บ่มีเด้อยู่ภาคอีสานบ้านเฮาบ่มีเด้ เฮาก็เพิ่งมาเคยเห็นอยู่นี่แหละเมื่อเฮามาอยู่นี่
อ๋อ
ก็เพิ่งรู้จักเลยเพิ่งเคยเห็นไปเห็นเทื่อแรกก็ตกใจคือกันเอ้า แปลกนี่ดีตัวนี่สมชื่อไม่แปลก <laughs> ไปเดี๋ยวถามเบิ่งตอนไฟติดเลยนะครับเนาะ ตอนไฟเป็น
ยังลานนาคนไถเห็น เอานาคนไถ เอานาคนอะไร เอาไปใช้ นาละมัน อย่าพูดดิ
อันนี้ถ้าทักทักมันไม่ได้ใช่ไหมถ้าทักคือทักถ้าทักคือหลุดมันจะดันออกเลยใช่ไหม
เออไม่ได้เออ เออใช่
อ๋อ
ไม่ต้องทัก
ทักไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ถ้าบอกมันจะออกแล้วมันจะออกแล้วก็มันก็ออก
เหรอ
เออบอกว่ามันจะแตกมันก็แตก
มันจะแตกมันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วนี่เนาะ
เออ
คือก็แตกเลยเนาะ
ใช่
อ๋อ มาครับมาย่างข้าวหลาม
เออ
ไฟกำลังไฟก็เพิ่งจะติดเมื่อเมื่อกี้ผมดันบ่ติด
ก็พื้นมันดิบเลยแต่
ตอนนี้ผมก็ได้ท่ามาโดนสักระยะหนึ่งแล้วฮะ ไม่รู้ว่าเป็นจังได มันสุกแล้วไปซ้ำนี่เฮ้ย
บัวท่าน
อันนี้ก้นใหม่แล้วเอาก็ให้ก้นใหม่
มันอ่อน
โอ้
น่าจะฉุกแล้วเนอะ
ใกล้จะสุกแล้ว
ยังไม่ฉุกเลย
ยังไม่สุก
ยัง
ต้องรออีกประมาณกี่นาทีเนี่ย
นี่สักห้านาทีอันนี้จะฉุกแล้ว
อีก อันนี้อีกห้านาทีจะสุกแล้วอืม
ห้านาทีจะฉุกแล้ว แค่นี้สอง นี่กินได้ไหม ไม่กินน้ำ ได้แล้วน้องเรา หอม
หอม
อันนี้หอม
หอมจริง อันนั้นมันเขาอีหยังนั่น
หอมเปลือกก็แค่หอมลูก
ไหนไหนไหน
ได้ควันควันควัน
หอมให้ดมเปลือกว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวดมเบิ่งกัน โอ้หอมหอมจริงหอมหอมหอม
หอมจริงใช่ไหม เออหอม
อืม
อยู่ ฮัลโหล แม่ เก่าไม่ได้
ควันควันโอ้ น้ำมันแล้วเสือกมัดใส่หัว เสือกมัดแขนใส่หัวเตียง
ไม่ได้ไฟไหม้หูไฟไหม้หูเมื่อไอ้ไหนไหนวะ
ไฟไหมอืม
ไปก่อน ไม่ธรรมดา เกลือ
แกะทางดากบ่
แก่ทั้งก้น
บ่ได้ลองเบิ่งกันนะ
ถ้าไม่ถ้าเขี่ยทั้งนั้นก็มันจะไม่ติด
อืม
งามพระรามแปดเด้อเจ้าเอ้ย
เออ
ก็อยากว่าพี่น้องป้องไป
หอมบ่ลองดมเบิ่งกันนะ หอมหอมหอม อันนี้เป็นข้าวขาว ข้าวขาวข้าวหน้าบ่เนี่ย
อันนี้เขาหน้า
อันนี้ข้าวนาอันนี้ข้าวธรรมดาครับ
บ้านเรานี่แหละข้าวนาบ้านเรา ข้าวธรรมดา อันนี้เขาแข็ง โอ้นิ่มมากครับ หกครบขิงเอาหน่อ โอ้ยนุ่มๆโอ้ย
มันก็เหมือนคน
ปลา
คนเหนียวแหละแต่ว่า
หอนๆเลย หอมไหม
หอม
หอม
ไม่หอมเท่าเขาเลย หอมอร่อย
อืมเป็นยังไงหวานมันหวานไหมมีรสชาติหวานไหม
ไม่หวานหรอกไม่เหมือนเหมือนข้าวเหนียวเหมือนข้าวนึ่งนั่นแหละ
มันมันไหม มันหอมเนาะ
เออมันตีว่ามันหอมมันก็มันมัน
อื ม
ถ้าเป็นกับชื่ออร่อยกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ